สวัสดีค่ะนักศึกษาและนักวิจัยมือใหม่ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปในซีรีส์การปรับจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็งในการเขียนงานวิจัยนะคะ โดยในคลิปนี้จะพูดถึงการปรับจุดอ่อนของโจทย์วิจัยค่ะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนื้อหาก็อาจจะเหมาะสำหรับให้เราคิดตั้งแต่ตอนที่เราทำข้อเสนอโครงการวิจัยเป็นพิเศษเลยด้วยนะคะ เช่นเคยค่ะ อาจารย์ก็รวบรวมจุดอ่อนต่างๆเหล่านี้ทั้งจากประสบการณ์ตรงที่อาจารย์พบมาแล้วก็จากความคิดเห็นของอาจารย์หลายๆท่านที่รวบรวมได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ อาจารย์จะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อใครสนใจจะได้ตามไปดูต่อได้นะคะ เรามาเรียนรู้กันนะคะว่าจุดอ่อนที่กรรมการประเมินส่วนใหญ่ให้ความเห็นไว้ว่าโจทย์วิจัยที่ทำให้ข้อเสนอการวิจัยไม่ผ่านเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็สรุปไว้ทั้งหมด 6 ประเด็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันทีละประเด็นเลยค่ะ จุดอ่อนที่1นะคะก็คือความซ้ำซ้อนหรือว่าความไม่ใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของโจทย์วิจัยที่มีจุดอ่อนก็คือว่าโจทย์วิจัยเนี่ยจะซ้ำๆกับที่มีการศึกษาไว้แล้วนะคะ หรือว่าโจทย์วิจัยเนี่ยไม่แตกต่างกับงานที่เคยทำมาก่อนนะคะ หรือว่าโจทย์วิจัยเนี่ยไม่มีการนำผลงานวิจัยมาใช้ต่อยอดงานวิจัยใหม่นะคะ คือหมายถึงว่างานที่เราจะทำเนี่ยไม่ได้เขียนให้ชัดนะคะว่าเราเนี่ยเอาผลงานวิจัยเดิมเนี่ยมาต่อยอดแล้วเป็นงานใหม่อย่างไรขึ้นมานะคะ หรือไม่ใหม่ในแง่ที่ว่า ดูแล้วเนี่ยโจทย์วิจัยเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดองค์ความรู้อะไรใหม่ที่เป็นประโยชน์ได้นะคะ จุดอ่อนที่2นะคะที่กรรมการประเมินมักจะ บอกเอาไว้นะคะว่าโจทย์วิจัยที่ไม่ผ่านจะมีลักษณะอย่างนี้ก็คือมีลักษณะของการขาดความสอดคล้องนะคะ โจทย์วิจัยที่ขาดความสอดคล้องนี่คือสอดคล้องกับอะไรนะคะ ก็คือ มันไม่ตรงกับยุทธศาสตร์การพัฒนาของประเทศนะคะ โจทย์วิจัยไม่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การวิจัยของชาตินะคะ หรือโจทย์วิจัยเนี่ยไม่สอดคล้องกับนโยบายวิจัยของหน่วยงานหรือขององค์กรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้โจทย์วิจัยเหล่านั้นนะคะ มีจุดอ่อนขึ้นมานะคะ จุดอ่อนประการที่3นะคะ ก็คือการที่โจทย์วิจัยเนี่ยไม่มีคุณค่าทางวิชาการค่ะ โจทย์วิจัยที่ไม่มีคุณค่าทางวิชาการเนี่ยนะคะ ก็มักจะได้รับ feedback ว่าคือมันมีคุณค่าทางวิชาการต่ำนะคะ หรือว่าหมายถึงว่ามันไม่เกิดประโยชน์ทางวิชาการนะคะ ก็คือหมายความว่างานวิจัยเนี่ยกรรมการมองดูแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็มองไม่เห็นว่าทำไปแล้วเนี่ยจะเกิดประโยชน์อะไรบ้างนะคะ หรือว่าเกิดประโยชน์ต่อใคร หรือว่าเขาไม่รู้ว่าจะให้ทุนไปแล้วเนี่ย แล้วทำไปแล้วเนี่ยมันจะได้อะไรขึ้นมาอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ก็คือไม่ควรค่าแก่การเสียเวลาหรือให้ทุนนะคะ ซึ่งในส่วนของเรื่องของไอ้ความเป็นประโยชน์อะไรพวกนี้เดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปต่างหากขึ้นมาอีกคลิปหนึ่งทีหลังนะคะ จุดอ่อนประการที่ 4 ก็คือเรื่องของความเป็นไปได้ในการที่จะทำงานวิจัยนั้นให้สำเร็จนะคะ อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โจทย์วิจัยที่ไม่ผ่านนะคะก็มาจากว่าเมื่อ กรรมการพิจารณาแล้วเนี่ยนะคะจะเห็นว่าโครงการวิจัยดังกล่าวเนี่ยมีความเป็นไปได้น้อยที่จะทำให้สำเร็จได้ตามเป้าหมายในเวลาที่กำหนดนะคะหรือโจทย์วิจัยมีความเป็นไปได้น้อยที่จะสามารถแก้ปัญหาได้จริง นะคะหรือว่าขาดข้อมูลที่ชัดเจนในการสนับสนุนประเด็นที่จะทำวิจัยว่าจะสามารถทำวิจัยได้จริงอย่างนี้นะคะ จุดอ่อนประการที่ 5 ก็คือโจทย์วิจัยเนี่ยแคบเกินไปนะคะ กล่าวคือประเด็นวิจัยที่นำเสนอมาเนี่ยนะคะอาจจะมีลักษณะที่มันแคบเฉพาะพื้นที่นะคะหรือมีขนาดเล็กจนเกินไปนะคะก็ทำให้ผลกระทบที่เกิดจากงานวิจัยเนี่ยนะคะมันค่อนข้างน้อยหรือว่าไม่มีผลกระทบสูงนะคะหรือว่าเรียกว่าผลกระทบจากงานวิจัยเนี่ยมันเกิดในวงที่แคบเกินไปนั่นเองนะคะเฉพาะพื้นที่หรือว่าเฉพาะคนไม่กี่คนแบบนี้นะคะทำให้โจทย์วิจัยเหล่านั้นเนี่ยก็จะดูไม่น่าสนใจนะคะ แล้วก็จุดอ่อนประการสุดท้ายนะคะที่รวบรวมมาได้นะคะก็คือความไม่ชัดเจนของโจทย์วิจัยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะรวมตั้งแต่ที่ว่าโจทย์วิจัยเนี่ยคือไม่ชัดเจนว่าจะแก้ปัญหาตรงไหนนะคะหรือว่า ระบุปัญหาไว้แต่นำเสนอการแก้ปัญหาไม่ตรงจุดนะคะหรือว่าดูแล้วไม่น่าเชื่อถือนะคะเช่นไม่ชัดเจนว่าเป็นโครงการที่ต้องการการวิจัยนะคะหรือว่าแค่เป็นโครงการพัฒนาก็ตอบได้อย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนในหัวข้อนั้นนะคะไปจนถึงว่าโจทย์วิจัยเนี่ยกว้างจนเกินไปจนไม่ทราบว่าจะทำอะไรนะคะแล้วก็ไม่ทันสมัยไม่ตอบโจทย์ที่สังคมต้องการด้วยนะคะ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือจุดอ่อนนะคะที่มักจะพบในโจทย์วิจัยที่ไม่ผ่านการพิจารณานะคะดังนั้นเราก็จะมาปรับจุดอ่อนเหล่านี้ให้เป็นจุดแข็งกันนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรคือจุดอ่อนต่อไปก็คือพยายามหาทางปิดจุดอ่อนเหล่านั้นแล้วก็เพิ่มจุดแข็งเข้าไปแทนค่ะ ซึ่งสำหรับในเรื่องโจทย์วิจัยเนี่ยนะคะอาจารย์ก็จะขอเสนอโมเดลที่ทำให้โจทย์วิจัยเข้มแข็งไว้อีก5ประเด็นนะคะคล้ายๆกันกับคลิปที่แล้วนะคะซึ่งเป็นการปรับจุดอ่อนเรื่องการทบทวนวรรณกรรมนะคะแต่ว่า5ประเด็นในวันนี้เนี่ยเราจะเป็นหลักการที่เรียกว่า NSIHR นะคะ NSIHR นี่ก็จะเป็นการขจัดจุดอ่อนด้วยการกำหนดโจทย์วิจัยที่มีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะเพื่อที่จะให้มันเข้มแข็งขึ้นนะคะอันแรกก็คือโจทย์วิจัยนั้นต้องมีความใหม่นะคะ novel นะคะมีความใหม่และไม่ซ้ำซ้อนนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกล่าวในรายละเอียดกันนะคะ อันที่2ก็คือโจทย์วิจัยนั้นนะต้อง significant นะคะคือเห็นความสำคัญหรือเห็นประโยชน์มีคุณค่าอย่างชัดเจนนะคะ อันที่ 3 ก็คือ Impact ของงานวิจัยนะคะ หรือผลกระทบของงานวิจัยนะคะก็จะต้องเห็นได้อย่างเด่นชัด เพื่อจะทำให้โจทย์วิจัยเนี่ยมันเข้มแข็งขึ้นมานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นโจทย์วิจัยที่เป็นประเด็นสำคัญ ประเด็นเร่งด่วนหรือจำเป็นนะคะ เพื่อที่จะทำให้งานวิจัยนั้นเนี่ยเรียกว่า justify ในการที่จะทำวิจัยขึ้นมานะคะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะคะ โจทย์วิจัยเนี่ยก็ควรที่จะต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นโจทย์วิจัยที่เข้มแข็งแล้วก็ผ่านการนำเสนอไปได้ด้วยดีนะคะ ทั้งนี้นะคะ โจทย์วิจัยเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีครบทั้ง 5 ประเด็นก็ได้นะคะ อาจจะมีด้านใดด้านหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมา แล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ แต่ว่าถ้าโจทย์ไหนเนี่ยมีมากกว่า 1 ประเด็นแล้วเนี่ยนะคะ แน่นอนเลยค่ะว่าจะยิ่งได้รับความสนใจแล้วก็มีโอกาสสูงที่จะผ่านการประเมินค่ะ ทีนี้เราก็มาดูประเด็นแรกกันนะคะ เรื่องที่ว่าโจทย์วิจัยเนี่ยควรจะต้องมีประเด็นใหม่ที่มันจะต้องไม่ซ้ำที่มันจะต้องไม่เป็นลักษณะที่ว่ามีคนเคยทำไว้แล้วนะคะ หรือว่าไม่เป็นการศึกษาแนวเดิม รวมถึงเป็นงานวิจัยที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีความใหม่ มีความน่าสนใจของโจทย์วิจัยนะคะ ซึ่งในเรื่องของความใหม่เนี่ยค่ะ ก็มักจะมีคนตั้งคำถามกับอาจารย์เสมอนะคะว่าโจทย์วิจัยแบบไหนจึงจะเรียกว่าใหม่นะคะ จริงๆอาจารย์เคยอธิบายไว้แล้วในคลิปนี้นะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะกลับไปฟังกันได้นะคะ ว่า ถึงแม้ว่าชื่อคลิปเนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องของความใหม่ของดุษฎีนิพนธ์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ใช้ได้กับทุกเลเวลของการทำวิจัยเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะวันนี้อาจารย์จะสรุปให้ฟังอีกครั้งในรูปแบบใหม่นะคะ ก็คืออาจารย์จะจัดกลุ่มความใหม่ของงานวิจัยหรือวิทยานิพนธ์ไว้เป็น 4 กลุ่ม เพื่อความเข้าใจง่ายนะคะ ก็คือประกอบด้วยอันแรกนะคะ ความใหม่อันเนื่องจากการคิดค้นสิ่งใหม่นะคะ อันที่ 2 ความใหม่อันเนื่องจากการต่อยอดงานเดิม อันที่ 3 ความใหม่อันเนื่องจากการนำทฤษฎีไปประยุกต์แบบที่ไม่มีใครทำมาก่อน แล้วก็อันที่ 4 ความใหม่อันเนื่องมาจากการบูรณาการเกิดขึ้นโดยที่งานเดิมเนี่ยไม่มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมของแต่ละกลุ่มกันค่ะ ในกลุ่มแรกนะคะ ซึ่งเป็นความใหม่อันเนื่องจากการ คิดค้นงานวิจัยใหม่นะคะ หรือคิดค้นสิ่งใหม่เนี่ยนะคะ สามารถที่จะมองความใหม่ได้จากหลายๆองค์ประกอบนะคะ อย่างเช่น คิดหาวิธีการใหม่ นะคะ หรือว่า หาตัวแปรใหม่ นะคะ ทดสอบตัวแปรใหม่ หรือผลการศึกษาเนี่ยสามารถที่จะสร้างชิ้นความรู้ใหม่ที่สำคัญนะคะ หรือ เป็นการสังเคราะห์สิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีใครสังเคราะห์มาก่อนนะคะ เหล่านี้ก็จะถือว่าเป็นความใหม่อันเนื่องมาจากการคิดค้นงานวิจัยใหม่นะคะ ต่อมากลุ่มที่2นะคะ ก็จะเป็นความใหม่อันเนื่องจากการต่อยอดงานเดิมเนี่ยนะคะ มันจะมีลักษณะไหนบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ มันก็จะมีหลายลักษณะนะคะ อย่างเช่น เป็นการขยายการวิจัยจากงานวิจัยก่อนหน้านะคะ ก็ใช้ได้นะคะ หรือ เป็นการขจัดจุดอ่อนของงานวิจัยเดิมก็ใช้ได้นะคะ หรือเป็นการนำองค์ความรู้ที่มีอยู่แล้วมาต่อยอดสร้างองค์ความรู้ใหม่ แล้วก็ทดสอบทฤษฎีที่คนอื่นคิดไว้แล้วในรูปแบบใหม่ก็ได้นะคะ หรือจะขยายความทฤษฎีหรือโมเดลที่มีอยู่แล้ว เช่น ประเมินโมเดลในสถานการณ์หรือเงื่อนไขที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม แล้วดูว่าผลกระทบเป็นยังไงก็ได้นะคะ หรือจะค้นพบข้อขัดแย้งหรือข้อผิดพลาดของทฤษฎีที่มีอยู่เดิมเนี่ย แล้วนำมาปรับปรุงทฤษฎีให้ดีขึ้น หรือเสนอเป็นทฤษฎีใหม่ก็ได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังหมายถึงการวิพากษ์ทฤษฎีที่มีอยู่แล้วด้วยหลักฐานใหม่ หรือเป็นการวิจัยจากข้อมูลที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน เช่น แนวคิดที่ยังไม่เคยมีข้อมูลมา support นะคะว่าแนวคิดนี้ work หรือไม่ work อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไปทำการหาข้อมูลมายืนยันหรือมา support ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือนำข้อมูลที่มีอยู่แล้วมาตีความใหม่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นความใหม่อันเนื่องจากการนำทฤษฎีไปประยุกต์โดยที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำได้หลายอย่างมากเลยนะคะ อย่างเช่นนำองค์ความรู้ที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะคะมาเชื่อมโยงสู่การประยุกต์ใช้นะคะ หรือการวิจัยที่มีกระบวนการปฏิบัติทดลองหรือกึ่งทดลอง เพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่นะคะ แล้วก็นำผลการวิจัยไปประยุกต์ใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมนะคะ หรือเป็นการนำหลักการในทฤษฎีนะคะมาทดลองปฏิบัติ เพื่อแสดงให้เห็นนะคะว่ามันสามารถนำมาใช้ได้จริงในทางปฏิบัติหรือไม่นะคะ หรือเป็นการนำเทคนิคทฤษฎีโมเดล หรือวิธีการที่มีอยู่แล้วมาประยุกต์ใช้ในบริบทใหม่ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือว่านำแนวคิดมาสาธิตให้เห็นจริงจังว่าทำได้หรือทำไม่ได้ มีประโยชน์หรือไม่อย่างไรเพราะอะไรนะคะ รวมไปถึงการประยุกต์สิ่งที่เคยทำที่พื้นที่หรือว่าที่ประเทศอื่น แต่ไม่เคยทำที่พื้นที่นี้หรือที่ประเทศนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการนำทฤษฎีมาประยุกต์ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เป็นความใหม่อันเนื่องจากการมีบูรณาการเกิดขึ้นนะคะ โดยที่งานเดิมไม่มีนะคะ ความใหม่ของรูปแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่เรานำแนวคิด2แนวคิดหรือมากกว่า2แนวคิดเนี่ยมารวมกันนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าการที่นำแนวคิดเหล่านั้นมารวมกันแล้วเนี่ยเกิดอะไรที่มันใหม่ขึ้นมา เกิดอะไรที่เป็นประโยชน์ขึ้นมานะคะ หรือการบูรณาการแบบ การวิจัยแบบบูรณาการที่มีลักษณะของการผสมผสานองค์ความรู้ในหลากหลายสาขานะคะ เพื่อที่จะให้เกิดงานวิจัยที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาการเรียนการสอน หรือการบริการวิชาการสู่ชุมชน แล้วก็พัฒนาประเทศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความใหม่ที่เกิดขึ้นจากการวิจัยได้ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งการที่เราจะได้โจทย์วิจัยที่มัน novel นะคะ หรือว่าใหม่ขึ้นมาได้ในคลิปที่แล้วเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็ได้แนะนำไปแล้วค่ะว่ามันต้องมาจากการอ่านทบทวนวรรณกรรมที่ดีนะคะ จนทำให้เราสามารถหาช่องว่างงานวิจัยที่ยังไม่มีใครทำได้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เรียนจากคลิปนั้นนะคะ ก็ลองย้อนกลับไปดูอีกทีนึงก็ได้ค่ะ มาถึงลักษณะของโจทย์วิจัยที่จะทำให้มันเข้มแข็งขึ้นมาอันที่2ก็จะเป็นลักษณะของตัว S นะคะ significant นะคะ คือความสำคัญและประโยชน์ค่ะ โจทย์วิจัยที่มีคุณค่ามีความสำคัญและเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาตินะคะ จะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ ก็คือมันต้องสามารถนำไปใช้แก้ไขหรือป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดในวงการเกษตรอุตสาหกรรมนะคะ สิ่งแวดล้อมหรืออะไรทำนองนั้นนะคะ แต่ว่ามันจะมีความสำคัญก็ต่อเมื่อมันสามารถเอาไปใช้แก้ปัญหาหรือว่าเสนอแนวทางแก้ปัญหาหรือแนวทางป้องกันปัญหาได้นะคะ หรือมันมีความสำคัญในเชิงของการพัฒนาให้กับภาคการผลิตนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถนะคะในการผลิตหรือความสามารถในการแข่งขันกับประเทศคู่แข่งได้นะคะ หรืองานวิจัยนั้นจะมีความสำคัญในเชิงที่ว่ามันพัฒนากระบวนการนะคะ ที่กระบวนการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น หรือกระบวนการที่นำไปสู่ความยั่งยืนของประเทศชาติมากขึ้นนะคะ แล้วก็เมื่อดำเนินการวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยมีผู้รับการถ่ายทอดที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเชิงสังคมชุมชน หรือว่าเชิงพาณิชย์ก็ตามนะคะ ซึ่งในส่วนของประโยชน์ของงานวิจัยนะคะที่มีลักษณะแบบไหนบ้างเนี่ยอาจารย์จะทำคลิปต่างหากให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลักษณะของโจทย์วิจัยที่เข้มแข็งอันต่อไปก็คือตัว I นะคะ I ก็คือต้องมี impact นะคะ งานวิจัยนั้นเนี่ยควรจะต้องมีผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยสูงหรือว่ามีผลกระทบในวงกว้างนะคะ ลักษณะของโจทย์วิจัยที่จะมีผลกระทบเนี่ยนะคะ ก็คือหมายถึงว่ามีผลกระทบในด้านต่างๆนะคะ หรือต่อสาธารณะเนี่ยในวงกว้างนะคะ ซึ่งอย่างเช่นมีผลกระทบต่อการพัฒนาในด้านต่างๆ เช่นด้านการเกษตร ด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ด้านการแพทย์ ด้านการสาธารณสุข ด้านเศรษฐกิจ ด้านสิ่งแวดล้อม หรือว่าด้านสังคมนะคะ ถ้าหากว่าโจทย์วิจัยของเราสามารถที่จะบอกได้ค่ะว่าเมื่อทำวิจัยแล้วเนี่ยจะเกิดผลกระทบต่อการพัฒนาภาคต่างๆเหล่านี้อย่างไรด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเจน โจทย์วิจัยนั้นก็จะเป็นโจทย์วิจัยที่น่าสนใจนะคะ หรือว่า สามารถที่จะแสดงให้เห็นว่าโจทย์วิจัยเนี่ยจะมีผลกระทบนะคะในวงกว้างนะคะใน กับคนจำนวนมากนะคะอย่างเช่น โจทย์วิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่อหรือว่าอุบัติเหตุอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นกรณีที่ทำให้เห็นนะคะว่ามันมีผลกระทบจริงนะคะหรือโจทย์วิจัยที่มีผลกระทบต่อประชาชน นะคะจำนวนมากหรือผลกระทบต่อเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมสังคมอะไรพวกนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะที่ ทำให้เห็นได้ว่าโจทย์วิจัยเนี่ยนะมันมี ผลที่ต่อเนื่องเกิดขึ้นมาทำให้ดูแล้วเนี่ยก็เป็นโจทย์วิจัยที่น่าที่จะให้การสนับสนุนนะคะหรือว่าต้องพยายามคิดนะคะว่าผลกระทบที่เกิดจากงานเนี่ย จะทำยังไงที่จะให้มันไม่แคบจนเกินไปนะคะจนโจทย์วิจัยนั้นไม่น่าสนใจนะคะ ต่อมานะคะโจทย์วิจัยที่เข้มแข็งก็ควรจะมีลักษณะของตัว H นะคะก็คือว่าเป็นประเด็นที่เป็น hot issue นะคะหรือว่าเป็นประเด็นเร่งด่วนแล้วก็จำเป็นค่ะ ในเรื่องนี้นะคะก็จะมี ส่วนที่ พิจารณานะคะก็คือว่าโจทย์วิจัยเนี่ยเป็นประเด็นเร่งด่วนที่มีความจำเป็นต้องรีบทำวิจัยเพื่อแก้ปัญหาไหม ถ้าลักษณะของโจทย์วิจัยมีลักษณะของ ที่บอกไปเนี่ยก็แปลว่าโจทย์วิจัยนี้ควรที่จะต้องทำนะคะหรือโจทย์วิจัยนี้เป็นประเด็นที่ทางวิชาการหรือทางสังคมเนี่ยกำลังให้ความสนใจมากๆไหมนะคะหรือเป็นเรื่องที่กำลังเป็นปัญหาในวงกว้างหรือเปล่านะคะแล้วก็ เป็นโจทย์วิจัยที่นำเสนอให้เห็นถึงปัญหาในขณะนั้นที่ต้องเร่งแก้ไขไหมนะคะซึ่งถ้าหากว่าโจทย์วิจัยของเรามีลักษณะแบบนี้ก็มีโอกาสนะคะที่จะ ได้รับการพิจารณา สูงขึ้นนะคะ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะคะตัว R นะคะ relevant นะคะก็คือโจทย์วิจัยนั้นเนี่ยก็จะต้องสอดคล้องนะคะกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศแล้วก็ยุทธศาสตร์การวิจัยด้วยค่ะ ในที่นี้เนี่ยนะคะความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ก็คือว่าดูว่าสภาพของปัญหาของประเทศชาติหรือสังคมในเวลานี้เนี่ยนะคะมุ่งเน้นไปทางด้านไหนนะคะแล้วก็โจทย์วิจัยของเราเนี่ยก็สอดคล้องไปกับสภาพปัญหานะคะโจทย์วิจัยเนี่ยสอดคล้องไปกับนโยบายของประเทศนะคะในการพัฒนารวมถึงยุทธศาสตร์การพัฒนาต่างๆของประเทศแล้วก็ โจทย์วิจัยเนี่ยนะคะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การวิจัยแห่งชาติหรือกับหน่วยงานหรือองค์กรที่เราจะไปทำวิจัยให้กับเขาหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะดูว่าโจทย์วิจัยของเราเนี่ยนะคะน่าสนใจแล้วก็มีความเข้มแข็งหรือไม่นะคะ ก็สรุปสำหรับคลิปนี้นะคะว่าการจะสร้างจุดแข็งให้กับโจทย์วิจัยนั้นเนี่ยควรจะต้องสร้างโจทย์วิจัยที่มีความใหม่ นะคะ เป็นโจทย์วิจัยที่บอกได้ถึงความสำคัญและคุณประโยชน์ที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ หรือเป็นโจทย์วิจัยที่สร้างผลกระทบ อย่างสูง แล้วก็อย่างในวงกว้างด้วยนะคะ หรือไม่ก็เป็นโจทย์วิจัยที่จำเป็นแล้วก็เร่งด่วนนะคะที่จะต้องทำหรือเป็นโจทย์วิจัยที่จะต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาแล้วก็การวิจัยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าโจทย์วิจัยที่ดีเนี่ยมันจะมาจากการทบทวนวรรณกรรมที่ดีนะคะเพื่อที่จะ identify research gaps แล้วก็ needs ในการทำวิจัยนั้นนะคะ ซึ่งถ้านักศึกษาสนใจนะคะก็สามารถตามไปดูคลิปที่เกี่ยวข้องกับการทบทวนวรรณกรรมได้นะคะ ทั้งคลิปการปรับจุดอ่อนของการทบทวนวรรณกรรม แล้วก็คลิปที่อาจารย์สอนเรื่องการอ่านวิเคราะห์สกัดและสังเคราะห์วรรณกรรมไว้ ซึ่งจะเป็นการทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสังเคราะห์ทั้งโจทย์วิจัยที่ดี แล้วก็การออกแบบงานวิจัยที่จะเข้มแข็งได้ต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม episode อื่นๆต่อไปในซีรีส์การปรับจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็งของประเด็นต่างๆ ในการเขียนงานวิจัยกันต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ